สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้กลุ่มเราจะมาอธิบายเรื่อง tense ต่างๆที่มีอยู่นะครับ
Tense คือรูปแบบหรือโครงสร้างของกริยาที่แสดงให้เราทราบว่าการกระทำหรือเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อใด ซึ่ง tense นี้เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเราใช้ tense ไม่ถูก เราก็จะสื่อภาษากับเขาไม่ได้ เพราะในประโยคภาษาอังกฤษนั้นจะอยู่ในรูปของ tense เสมอ Tense ในภาษาอังกฤษนี้จะแบ่งออกเป็นสาม tense ใหญ่ ๆ คือ Present tense ปัจจุบัน Past tense อดีตกาล Future tense อนาคตกาล ในแต่ละ tense ยังแยกย่อยได้ tense ละสี่คือ Simple tense ธรรมดา ง่ายๆ ตรงๆ ไม่ซับซ้อน Continuous tense กำลังกระทำอยู่ กำลังเกิดอยู่ Perfect tense สมบูรณ์ทำเรียบร้อยแล้ว Perfect continuous tense สมบูรณ์กำลังกระทำ ทำเรียบร้อยและกำลังดำเนินอยู่ด้วย โครงสร้างของ tense ทั้ง สิบสอง มีดังนี้ Present tense หนึ่ง Subject บวก verb ช่องหนึ่ง สอง Subject บวก is am are บวก verb ช่องหนึ่งตามด้วย ing สาม Subject บวก have has บวก verb ช่องสาม สี่ Subject บวก has have บวก been บวก verb i เติม ing Past tense สอง บวก subject บวก verb ช่องสอง สอง subject บวก verb บวก was were บวก verb ช่องหนึ่ง สาม subject บวก had บวก verb ช่องสาม สี่ subject บวก had บวก been บวก verb ตามด้วย ing สาม Future tense หนึ่ง will subject บวก will shall บวก verb ช่องหนึ่ง สอง subject บวก will shall บวก be บวก verb เติม ing สาม subject บวก will shall บวก have บวก verb ช่องสาม หลักการใช้แต่ละ tense มีดังนี้ Present Simple Tense หนึ่ง ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามความจริงของธรรมชาติ สอง ใช้กับเหตุการณ์ที่เป็นความจริงในขณะที่พูด สาม ใช้กับกริยาที่ทำนานไม่ได้ สี่ ใช้กับการกระทำที่คิดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ ห้า Present Perfect Tense ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วในอดีต สอง ใช้กับเหตุการณ์ที่ได้เคยทำมาแล้วในอดีต สาม ใช้กับเหตุการณ์ที่จบลงแล้วแต่ผู้พูดยังประทับใจอยู่ สี่ ใช้กับเหตุการณ์ที่จบเพิ่งจบลงไปแล้วไม่นาน Present Continuous Tense หนึ่ง ใช้ในเหตุการณ์ที่กำลังกระทำอยู่ในขณะที่พูด สอง ใช้ในเหตุการณ์ที่กำลังกระทำอยู่ในระยะเวลาอันยาวนาน สาม ใช้กับเหตุการณ์ที่ผู้พูดมั่นใจว่าต้องเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ หนึ่งจุดสี่ Present Perfect Continuous Tense มีหลักการใช้เหมือน หนึ่งถึงสาม ทุกประการ เพียงแต่ว่าเน้นว่าจะทำต่อไปในอนาคตด้วย Past Simple Tense ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและจบลงแล้วในอดีต สอง ใช้กับเหตุการณ์ที่ทำเป็นประจำในอดีตที่ผ่านมา สาม ใช้กับเหตุการณ์ที่ได้เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต สี่ ใช้ในประโยคที่คล้อยตามที่เป็น สองจุดสอง Past Continuous Tense หนึ่ง ใช้กับเหตุการณ์สองอย่างที่เกิดขึ้นไม่พร้อมกัน สอง ใช้กับเหตุการณ์ที่ได้กระทำติดต่อกันตลอดเวลาที่ระบุไว้ สาม ใช้กับใช้กับเหตุการณ์สองอย่างที่กำลังทำในเวลาเดียวกัน สองจุดสาม Past Perfect Tense ใช้กับเหตุการณ์สองอย่างที่เกิดขึ้นในไม่พร้อมในอดีต สอง ใช้กับเหตุการณ์หรือการกระทำอันเดียวก็ได้ในอดีต สองจุดสี่ Past Perfect Continuous Tense มีหลักการใช้เหมือนกับ สองจุดสาม ทุกกรณี เพียงแต่เทนส์นี้ต้องย้ำถึงความต่อเนื่องของการกระทำที่หนึ่งว่าได้กระทำต่อเนื่องในจนถึงการกระทำที่สองโดยมิได้หยุด สามจุดหนึ่ง Future Simple Tense ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคต สามจุดสอง Future Continuous Tense ใช้กับการบอกกล่าวว่าในอนาคตนั้นกำลังทำอะไรอยู่ สามจุดสาม Future Perfect Tense ใช้กับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหรือสำเร็จลงในเวลาเดียวใดเวลาหนึ่งในอนาคต สามจุดสี่ Future Perfect Continuous Tense ใช้เหมือน สามจุดสาม ต่างกันเพียงแต่ว่า สามจุดสี่ เน้นถึงการกระทำที่หนึ่งได้ทำต่อเนื่องมาจากมาจนถึงการกระทำที่สอง
นี้ขอจบการนำเสนอเรื่อง tense ขอบคุณครับ